สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมิถุนายนปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็น Wheel of Fortune นะคะ ก็จะเป็นไพ่ กงล้อมหาสมบัตินะคะ คือเป็นตัวโชคลาภเลยก็ว่าได้นะคะ ดวงชะตาที่เคยอาภัพตกอับนะคะ ก็จะดีขึ้น มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าอาจจะได้บ้านรถที่ดิน เกี่ยวกับที่ทางชิ้นของใหญ่ๆ หรือว่า กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่แบบนี้ได้นะคะ หรือคนที่ทำงานเป็นนายหน้านะคะ เป็นคนกลางเกี่ยวกับด้านอสังหาริม อสังหาริมทรัพย์จะถูกโฉลกนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็ว่าได้บางท่านนะคะ อาจจะได้รับมรดกตกทอดหรือมีโชคลาภจากการงานนะคะ ส่วนท่านที่จะขายนะคะ ขายแบบว่า เป็นส่วนตัวนะ ไม่ใช่ในนามบริษัทนะคะ อาจจะรอไปก่อนสักนิดนึงนะคะ ชีวิตของคุณนะช่วงนี้นะคะ อาจจะเผชิญปัญหาและอุปสรรคมากมายมาแล้วต่อจากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะคะ ทำมาค้าขึ้น ทำงานก็เจริญก้าวหน้า ฐานะเริ่มดีนะคะ จุดเด่นอย่างที่บอกไปก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว ใบที่สาม สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะ จะพยากรณ์พร้อมกัน เพราะว่าเป็นไพ่ไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับด้าน การงาน การเรียนและธุรกิจนะคะ เป็น แปดไม้เท้าและหกไม้เท้านะคะ ช่วงนี้โครงการใหม่ สิ่งที่ริเริ่มแผนงานโปรเจกต์ต่างๆนะคะ จะสำเร็จไปได้นะคะ แต่เป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำ เพิ่มความพยายามและอดทนไปอีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าคิดจะทำอะไรก็เกิดความกระฉับกระเฉงคล่องตัว คล่องตัวนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เรื่องงานนะสำหรับนักเรียนนะคะ เกณฑ์การเรียนก็จะดีขึ้น จะได้รับผิดชอบงานมากขึ้นด้วย ใบที่สี่นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็หยิบได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้ เน้นด้านความรักอารมณ์ครอบครัว ช่วงนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่สับสน อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องเลือกนะคะ บางท่านอาจมีความรักแบบลับๆที่ไม่อยากให้ใครรู้ หรือบางท่านอาจจะอยู่ด้วยกันโดยไม่ได้มีพิธีรีตรอง หรือว่าญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ได้รู้ อ่า อันนี้ก็เป็นความรักที่ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากนะ เพียงแค่ อ่า เราอาจจะไม่ได้ผิดศีลธรรม เพียงแค่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้รับรู้นะคะ แต่บางท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ อย่าทำผิดศีลธรรม ถ้าจะเลือกนะคะ ขอให้เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่ามันจะทำให้คุณปวดหัวนะคะ ทำงานมาทั้งวันไม่เหนื่อยเท่ากับ ต้องมาแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณทำนะคะ ใบที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคตจะพยากรณ์พร้อมกัน เพราะว่าเป็นไพ่เงินนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่แปดเหรียญ นี่จะเป็นไพ่พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญ ช่วงนี้หยิบจับอะไรนะคะ เป็นเงินเป็นทองหมดเลย อืมนะคะ เกณฑ์เสี่ยงโชคก็พอจะได้นะคะ พอได้อยู่นะ โชคลาภลอยนะคะ ทำมาค้าขึ้น แต่เมื่อมันมีเข้ามาเยอะ อย่าโลภนะคะ ช่วยเหลือคนที่ ด้อยกว่าเราด้วยนะคะ อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตยึดมั่นมันทำความดีด้วยนะ เพราะว่า พอเวลาที่มันมีเงินเข้ามา คนเรานะคะ มักจะนิสัยเปลี่ยน มักจะ ลืมมองเห็นตัวเองในเวลาที่ลำบาก นะคะ อย่าเอาเปรียบคนอื่นนะ ถ้ามีนะคะ ถ้าช่วยเขาได้ ถ้าพอช่วยได้นะคะ ก็ช่วยเหลือไป แต่ช่วยแล้วอย่าให้ตัวเองลำบากนะคะ ใบที่เจ็ด ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ หยิบได้เป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้อ่า อาจจะหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ปัญหาและอุปสรรคช่วงนี้มันเหนื่อยมาเยอะ ถ้ามีเวลา ควรหยุดพักผ่อนร่างกายจิตใจ หาเวลาพักผ่อนบ้าง ไม่งั้นมันจะเครียดนะคะ หยุดอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะ จะทำอะไรนะควรคิดวิเคราะห์ให้ดีๆ อย่าเพิ่งรีบด่วนรีบตัดสินใจนะคะ ทางด้านสุขภาพช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องหยุดพักร่างกายเนาะ เพื่อที่จะมีแรงนะคะ ไปสู้ต่อกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่ถึงกับว่ามีเคราะห์กรรมอะไรนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ใบที่เก้า ความคิดภายในใจนะคะ เป็นไพ่ไม้เท้า เป็นสามไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่างานสำเร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะ อาจจะมีติดขัดล่าช้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ท่านที่ทำงานนะ จะ จะยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ อยู่ที่เก่าได้นาน เออ ยัง ยังไม่ ยังไม่ย้ายไปไหน อาจจะมีความคิดอยากไป แต่มันก็ยังไปไม่ได้นะคะ คือถ้าการค้าขนาดย่อมนะ ก็จะสำเร็จนะคะ ก็คือขนาดย่อมขึ้นไปอ่ะ เริ่มจะดี เริ่ม เริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้ ได้ร่วมงานกับผู้คนมากมาย แต่ที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ท่านใดที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะ รอไปก่อน แต่ว่าเน้นจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะเริ่มดีขึ้นนะ ความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะ จะค่อยๆ อ่ะ ท่านใดที่เป็นธุรกิจนะ ขนาดย่อมนะคะ จะเริ่มขยับขยายฟื้นตัวขึ้น และมันก็จะดีขึ้นไปค่ะ ใบที่สิบนะคะ เป็นตัวสรุปอ่ะ ก็จะหยิบได้เป็นไพ่อัศวินนะคะ ถือถ้วยนะคะ เกี่ยวกับด้านความรัก อารมณ์ครอบครัว เขาบอกว่าจะได้พบเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดีนะคะ อ่า เวลาที่คุณทุกข์ใจเหนื่อยใจจะมีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ คอยรับฟังปัญหาคอยช่วยเหลือ อ่า โดยที่คุณเองนะคะ อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวไม่ควรมองข้ามนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีความรักแบบเสน่หา แต่ก็ควรคบไว้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่หวังดีกับคุณค่ะ ก็จะสรุปดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมิถุนายน ด้านการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะโชคลาภ อ่า จะมีโชคลาภเลยแหละ ดีด้านการงานแล้วก็ธุรกิจขนาดย่อมนะคะ อ่า งานที่วางไว้นะ อาจจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่เป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำ อืม ท่านใดที่ประกอบกิจการนะคะ ธุรกิจถ้าอยากขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่า อาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะนะคะ แต่มันจะ แต่มันจะสำเร็จนะ มีผู้คนนะคะ รอยินดี และก็ชื่นชมรอฟังข่าวดีจากคุณนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะรอไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำงานเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่มันก็ มันจะมันจะดีมันจะสำเร็จนะนะคะ การเงินในเดือนนี้นะคะ จะเป็นโชคลาภจากการงานอย่างที่บอกไป แล้วก็ดวงชะตาที่เคยตกอับนะคะ จะดีขึ้นอย่างประหลาดใจด้วยซ้ำ หยิบจับอะไรนะคะ เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ทำมาค้าขึ้นนะคะ มัน มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีแล้วอย่าโลภมากนะคะ ถ้าพอที่จะช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยไปนะคะ แต่ว่าต้องช่วยแล้วเราไม่ลำบากนะคะ ความรักในเดือนนี้ปวดหัวนิดนึงนะ ถ้ามีเหตุการณ์ต้องเลือก นะคะ มันจะมีรับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่แหละ คุณจะรู้ดีที่สุด คุณจะปวดหัวนะคะ แต่ก็จะมีเกณฑ์ได้พบเพื่อนใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ที่ดีนะคะ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ ควรหาเวลาหาโอกาสไปพักผ่อน นะนะคะ ที่เพื่อที่จะมีแรงไปต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ทั้งการทำงานทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพียงแค่คุณมีแรงและมีกำลังใจมีความคิด มีสมองที่ปลอดโปร่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะคะ ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ